สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
รายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถทำกินและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ครูคะในทุกสัปดาห์นะคะเราก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันเสมอมา วันนี้ครูพาน้องแป้งมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
วันนี้อาจจะมาร้อนแรงหน่อย แต่ครูจะมาพามาพบกับสัตว์มหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ โอ้
ที่สามารถคืนความอุดมสมบูรณ์ของดินขึ้นมาได้
ค่ะ
โดยที่เรา จัดการเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
โหหนูอยากรู้แล้วค่ะเป็นสัตว์อะไรคะครู
สัตว์มหัศจรรย์ตัวนี้นะเขามีชื่อราชาศัพท์เรียกว่ารากดิน
โอ้
อืม ถ้าต้นไม้ไม่มีรากเป็นไงน้องแป้ง
ก็ตายสิคะครู
เช่นเดียวกัน ดินถ้าไม่มีรากก็สิ้นชีวิตเหมือนกัน อยากรู้หรือยังว่า
ค่ะ
คนต้นแบบเราจะมาให้ความรู้อะไรกับเรา
อยากรู้แล้วค่ะครู
อ้าวงานไปทางนี้ พี่วัฒนาสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีคร
อ๋อมาไงสุการครับครับ
สวัสดีค่
ับอ
ครับสวัสดีครับไปเจอกันืนาน
ะ
มนี่น้องแป้ง
เลยครับ ครับ
นี่รุ่นพี่ครูเอง
ค่ะ
ครับ
พี่วัฒนาแก้วเรืองเฮ้ยพี่ยังเป็นครูอยู่ป่ะตอนนี้
ครับ อ่าตอนนี้ยังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนหนองยะไสวิทยาตำแหน่งครูคศสามวิชาการพิเศษ
อืม
ค่ะถ้าอย่างนั้นน้องแป้งก็ขอเรียกว่าครูเหมือนกันเลยนะคะ
นะครับ
อืมอืมอืม
เป็นครูวัฒนาวัฒนาคะ
ครับ
วันนี้ค่ะครูสุการนะคะ
ครับ
บอกว่าจะพาน้องแป้งมารู้เรื่องของสัตว์มหัศจรรย์
ครับ
ที่จะแบบว่าคืนความสมบูรณ์นะคะให้ดิน
อืม
ให้ให้ดิน
น้องแป้งอยากรู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนคะ
ครับสัตว์ชนิดนั้นก็อยู่ในนี้เลยแหละครับ
ปุ๋ยเนี่ยเหรอคะ
งามันมีตัวสัตว์ตัวนี้
อ้า
ครับ
ครูคะไส้เดือน
<laughs> ไส้เดือนครับนี่คือไส้เดือนดินครับ
อ้าว จะไปกลัวอะไร นี่แหละตัวที่จะทำพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ของดินไปกลัวเขาทำไมอ่ะ
ค่ะ เอ่อ
<laughs> พูดไม่ออก
<laughs> เนี่ยน่ารักตัวนี้น่ารักก็ไม่น่า
เออน่ารักจะตาย
ค่ะขอวางมัน
กลัวครับ
เออ
ลงก็ได้ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะแล้วตัวไส้เดือนเนี่ยเขาคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ดินยังไงบ้างคะครูคะ
<laughs> อ่าการคืนความสุขให้กับดินของไส้เดือนนะครับไส้เดือนเป็นสัตว์อัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะครับตัวเขาเองก็จะการชอนชัยไปเนี่ยก็
ค่ะ
อืม
เท่ากับการพลิกฟื้นดิน
ค่ะ
แต่ขณะที่ชอนชัยไปก็จะมีจุลินทรีย์ที่ประโยชน์หลุดอยู่กับดิน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกินอาหารแล้วก็จะถ่ายมูลออกมา
อืม อืม
เจ้ามูลไส้เดือนเนี่ยจะมีธาตุอาหารพืชค่อนข้างสูงและมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชมากนะครับสิ่งพวกนี้จึงมีประโยชน์ช่วยพลิกฟื้นดินที่ตายอะไรให้กลับคืนมาได้
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ครูวัฒนาค่ะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยค่ะมานานขนาดไหนแล้วคะ
ผมเลี้ยงมาน่าจะประมาณแปดปีปีซื้อพันธุ์มาแรกคือช่วงปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืมห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด
จำได้ว่าช่วงนั้นปีใหม่พอดีเลย ซื้อพันธุ์มาครับ
เจ็ดแปดปีอ่ะแปดปีอะครับผม
แปดปีครับช่วงปีใหม่พอดีซื้อมาสองกิโลครั้งนั้น
อืม
ค่ะแล้วอย่างนี้ทำไมครูถึงได้คิดที่จะมาเลี้ยงเจ้าไส้เดือนนะคะ
ไส้เดือนนะครับคิดจะเลี้ยงครั้งแรกเลยนะครับ ก็ก็ที่ตอนที่จะทำคอร์สสี่หรือเชี่ยวชาญ
อืม อืม
พอทำแล้วรู้สึกว่ามีความผูกพันกับไส้เดือนแล้วก็ชุมชน
อือๆ ๆๆอืม
แล้วความเป็นเกษตรอินทรีย์
อืม
นะครับ แล้วขณะเดียวกันก็จะได้มีมีรายได้มาเพื่อพัฒนางานและต้องการตัวนี้
อืม
ก็จึงเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายผลผลิตในราคาถูก
ค่ะ
อืม
เช่นโลตัวพันโลละสองร้อย
อ
หมูโลละแค่
อืม
ืม
ห้าบาท
อืมถือว่าเป็นการช่วยสังคมไปด้วย
แล้วครับ สังคมไปด้วยแล้วก็ให้ความรู้
ค่ะ
อืม
คน ชุมชนสามารถมาเรียนรู้ได้แต่ที่ทั่วประเทศจะมาเรียนรู้ทุกทุกทุกช่วงวันหยุดราชการช่วงบ่ายจะรับ
อือๆ อืม
แล้วก็สอนฟรี
พร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้
ครับ
ดูเหมือน
พร้อมแล้วเพราะว่า
เหมือนจะพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ย
พร้อมมาครูถึงแม้ว่าจะกลัวนะคะแต่ว่าจากที่ฟังเนี่ยเจ้าไส้เดือนเนี่ยค่ะมีทั้งประโยชน์
ครับ
ความแบบว่าให้แบบมหัศจรรย์มากค่ะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมได้ด้วย
ครับ จะเสริมเสริมอะ
ค่ะเอางี้ดีกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวพักให้หนูทำใจแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเรียนรู้เรื่องไส้เดือนนะคะในช่วงหน้านะคะในช่วงตะลุยแนวคิดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเอาพี่กายทำเลย
พอน้ำมันร้อนปุ๊บเราก็เอาใส่ลงมาเจียวแป้งหยิบหมูให้พี่หน่อย
หอมมากเลย
อ่าเหลือง
กบเกลือน
พอเหลืองเสร็จเราก็ใส่หมูลงไป
ใส่หมูใส่หมูแล้วใส่อะไรต่อ
กุ้งแห้งค่ะ ไปเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดแล้วเราก็เอาข้าวลงไปเลยผัดไป
และข้าวไรเบอรี่มันอร่อยมากเลยนะพี่การ
อร่อยอยู่แล้วอ่ะใส่ผักเข้าไป
ใส่ผัก นี่อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วอันนี้ซอส
ซอส
ถั่วเหลือง
ซอสถั่วเหลือง
จุ้งจุ้ง อันนี้พริกไทยป่น
พริกไทยป่นใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปมันได้หอมๆอย่างนี้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนผักสุก ใส่ตีไป
อืม
อาจารย์มา ด้วยความเบามือนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวจะขาด เราก็ไม่ต้องตักมาเยอะมากเดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้
อืม
มือล้างมายัง
ล้างมาแล้ว
ล้างมาแล้วจิ้มเลย
จริงเหรอ
อืม
ใช่ไหม
แปะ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  เหยาะน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วลองขึ้นมาปอเปี๊ยะไม่อมน้ำมัน
อืม จริงเหรอ
จริงแล้วเราก็คนให้เข้ากันอ่ะอันนี้ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลย
อืม เอือ
อืม
น่ากลัวเนาะน้ำมันเนี่ย
อืม อ่ะ
พี่แกเหลืองแล้ว
ตอนนี้ มันไม่อมน้ำมันจริงๆมันยากตอนหั่นเนี่ยแหละ
ไป เอาไปตัด
หนึ่งสองสาม
ตั้ง
และนี่ก็คือปอเปี๊ยะทอดไส้ไรซ์เบอร์รี่ที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox Facebook ชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ร่วมสนับสนุนให้ชาวนาไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดย กรมการค้าภายใน
กลับเข้าสู่ช่วงตะลุยแนวคิดแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแป้งพร้อมที่จะเรียนรู้มากๆแล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยน้องแป้งอยากจะถามค่ะว่าอย่างไส้เดือนเนี่ยค่ะ
อือฮึ อืม
เป็นพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์แอฟริกันครับหรือภาษาคนเลี้ยงไส้เดือนเรียกว่า เอ เอฟ
แล้วไส้เดือนไทยเราล่ะ เลี้ยงได้ไหม?
ไส้ไส้เดือนพื้นเมืองเราหรือไทยเราก็เลี้ยงได้ แต่ว่ามีมีข้อข้อเสียเปรียบที่ว่าขยายพันธุ์ช้า
อืม
ค่ะ
แล้วก็กินอาหารน้อย
อืม อือฮึ
พอกินน้อยก็ทำให้ได้มูลที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้อย
เออ เออ ครับผม
แล้วก็ไส้เดือนพันธุ์ไทยเราเนี่ยถ้าถ้าเลี้ยงขนาดนี้จะหนี
อ๋อ หนี
หนี
อืม
ออกจากแปลงเลี้ยงเราเนี่ยนะ
ออกจาก
ออกจากโรง
จากพื้นที่เลี้ยง
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะครูวัฒนาคะแล้วอย่างนี้น้องแป้งค่ะ
ครับ
สามารถเอาไส้เดือนนะคะพันธุ์แอฟริกาแล้วก็พันธุ์ของไทยค่ะมาผสมกันได้ไหมคะ
อืม
เท่าที่ผมผมเคยทดลองนะฮะทดลองก็คือเลี้ยงเป็นสาม สาม สามชุด
อือฮึ
ชุดแรกก็คือเอาพันธุ์แอฟริกันด้วยกันนะครับอยู่กันสองตัว
อืม
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งอีกอีกชุดหนึ่งเอาพันธุ์พื้นเมืองไทยเอาไว้สองตัว
อืม
ชุดที่สามนี่เอาพันธุ์ไทยหนึ่งตัวแอฟริกันหนึ่งตัวให้อยู่ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ใช้เวลาสามเดือน แล้วมาตรวจสอบปรากฏว่าพันธุ์ไทยกับพันธุ์แอฟริกันไม่มีลูกไส้เดือนแต่ส่วนอีกสองซ้ำเนี่ยสองทดลองนะมีลูกไส้เดือน
ค่ะ
อื
เกิด
โอ
ม
นะครับเราผมผ้มในความเชื่อผมก็เลยว่าน่าจะไม่ผสมแต่ผมไม่ได้มีข้อมูลทางวิจัยหรือวิชาการที่จะมายืนยัน
ในส่วนของขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่ที่เนี่ยดำเนินการเนี่ยมันต้อง
ขั้นตอน ขั้นตอนก็คืออันดับแรกเลยเราต้องดูพื้นที่
อือฮึ
สถานที่จะเลี้ยงก่อนนะครับเลี้ยงอันดับแรกต้องมีโรงเรือนที่ป้องกันแดดและฝนได้
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าฝนตกไส้เดือนจะหนีกันน้ำ
อืม โอ
อืม
ถ้าไม่มีน้ำไม่ไป
้
อือฮึ
แต่ถ้าแดดร้อนมากจะตาย
ค่ะ
อืม
พอได้โรงเรือนแล้วนะก็มีอาหาร
อืมอาหาร
อาหาร
อาหารอาหารสำหรับไส้เดือนก็คือพูดภาษาชาวบ้านภาษาลักญาติใช้คำขี้วัวนะ
เลี้ยงอาหารเลี้ยง อา ก็คือปุ๋ยคอก
ขี้วัว
อ่า
ปุ๋ยคอก แต่ต้องเป็นขี้วัว
ไอ้เก็บขี้วัวขี้วัว
ค่ะ
เออ
อ่าขี้วัวที่ดีสุดคือขี้วัวนม
อา
อืม
ขี้หมูได้เปล่า ขี้ไก่ได้ไหม?
ขี้ ขี้ไก่เคยขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมู ไส้เดือนตาย
อ๋
โอ้
เคยลองแล้ว
อ
แล้วก็เป็นขี้วัวที่ตากกลางแดด
ค่ะ
ให้แดดส่องสัมผัสถึง
อืม
ไม่ใช่แห้งในโรงเรือนในคอกที่แดดส่องไม่ถึง
อืม
อืม
เพราะว่าแสงแดดจะช่วยในการเผาผลาญ
ค่ะ
การระเหยของแอมโมเนียเวลาเรานำมาเลี้ยงแล้วมันจะไม่ไม่ผงแอมโมเนียก่อให้เกิดความร้อน
เออ
กับตัวไส้เดือนเสร็จ
อืม
เออ
แล้วก็เอามาแช่น้
ค่ะ
อืม
ำแช่น้ำจุดประสงค์การแช่น้ำคือให้เกิดกระบวนการหมักและให้ให้แก๊สนั้นระเหย
อืม
คือแก๊สมีเทน
ตัวแอมโมเนียละลายน้ำออกได้ระเหิด
ครับระเหยไปใช่แล้วก็สิ่งขับถ่ายจะมีความเค็ม
ระเหยกลายเป็นแก๊สขึ้นไปได้ อา
ค่ะ
ก็ล้างออก
ต้องแช่ไว้ประมาณกี่วันนะคะ
แช่ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ห้าถึงเจ็ดวันก็เป็นอาหารของไส้เดือนน้องแป้งได้แล้ว
ได้ครับ
น้ำนี่ต้องมีการ
อืม
น้ำเป็นถ่ายทุกวัน
เปลี่ยนถ่ายไหม? อ๋อ เพื่อจะให้มันเจือจางแล้วก็ดูดซับเอาความเค็มออกมาอีกเออ
เพื่อจะจาง ระบายออกระบายออก
แล้วเอาน้ำไอ้ตัวนี้เอา พอดูดออกไปทำอะไร?
ก็ไปรดต้นไม้มีต้นไม้
เป็นน้ำปุ๋ยคอกเลย
เป็นน้ำปุ๋ยอย่างดีแต่ว่าถ้าหากว่าน้ำครั้งแรกวันที่หนึ่งวันที่สองอ่ะเราก็เพื่อความมั่นใจลองเอาน้ำเนี่ยไปรดต้นยอด พืชที่มันอ่อนๆว่ามันไหม้ไหม
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าไหม้แสดงว่ามีความเข้มข้นเกิน
อืม
ถ้ามีความเข้มข้นเกินเราก็ลดที่โคนต้นลดให้น้อย
อืม ใช้อัตราทำน้อย
อืม
น้อยลง
ลงเออ
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าจากจากลดซ้ำ
เออ รดซ้ำเออ
ลดซ้ำไป
แล้วหลังจากที่เราเอ่อแช่ไว้ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วอะค่ะ เราเอาไปทำอะไรต่อคะตรงนี้
อ่าพอเสร็จแล้วก็เอาไปใช้เลี้ยงไส้เดือนได้เลย
โอ้งั้นเราเข้าไปอยู่ข้างในกันเลยดีกว่าค่ะครู
ครับ
อ่าดูได้ดูว่าวิธีการอีกทีขอให้รายละเอียดอีกทีเนาะน้องแป้งจะได้กลับไปทำฟาร์ม
ครับ ครับ
โอเคไป
จริงเหรอคะ
ครับ ครับ
โอ้เห็นเป็นลอนๆนี่
เอ่อไส้เดือนไส้เดือนนี่จะเป็นสัตว์ที่อยู่อยู่ริมริม
ค่ะ
อืม
จะไม่อยู่กลาง
ครับผม
ครับถ้าเราทำเต็มพืชไปก็จะอยู่ริมเหมือนเดิมครั้งแรกเราควรจะทำกองเลี้ยงนะครับ
เออ
ให้สูงประมาณสักสักเอ่อยี่สิบถึงสามสิบเซนหรือประมาณฝ่ามือเราเนี่ยฮะประมาณเนี้ย
อ๋อฝ่ามือเนี่ยนะ
อืม
ครับครับครับ
เออ ครับผม
ทำเนี่ยฮะ
แสดงว่าเดี๋ยวไส้เดือนจากกองนี้เขาก็จะเดินทางไปตรงนู้นใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ใช่จะเดินมาจะเดินมาไส้เดือนจะเป็นสัตว์ที่จะเข้าไปอยู่กับอาหารใหม่หรือขี้วัวใหม่
อืม
ค่ะ
จะชอบของใหม่
อื
<laughs> ครับ
มชอบของใหม่อย่างนี้นี่เองโถแม่คุณ
ชอบของใหม่ครับ ครับ ครับนั้นวิธีการวิธีการนี้ก็จะเวลาจับ
อืม ปิดให้เชื่อมซ้ายเชื่อมขวาด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะ
ค่ะ
เออ
เดินกลับมาเอง
อ๋อ เมื่อกี้ที่พี่แกบอกว่าแกชอบเขาชอบอยู่ริมริมอยู่แล้ว
อ่าอยู่ริมมา
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ริมริมอยู่แล้วพอเราเชื่อมเข้ามา
แล้วครับ เวลา เดินเข้ามาก็ตัวใหญ่จะมาก่อน
อ๋อ
เมื่อเราผมจะจับพันขายผมก็จับตรงนี้แหละ
อ๋อ เอาใหม่มาล่อ
เอาเอามาล่อแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เขี่ยออก
อ๋อ อืม
เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปก็กลับมาอีก
อืมก็ก็เอาอาหารใหม่มาล่อไว้อย่าง
แล้วก็จับ ใช่ใช่
ค่ะหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
เงี้ยอืม
หลังจากนี้เราก็จะลดน้ำนะลดน้ำ
ค่ะ
อืม
อ่าพอลดน้ำเสร็จก็จะปล่อยพันธุ์วิธีการปล่อยพันธุ์ก็ก็อัตราการปล่อยก็ประมาณคำนวณพื้นที่
อืม อืม
หนึ่งตารางเมตรต่อพันธุ์ไส้เดือนหนึ่งกิโลพอวางไว้แล้วนะไส้เดือนจะใช้ระยะเวลาในการปรับสภาพกับคิวใหม่
ค่ะ
อืม
ปรับสภาพประมาณสักแล้วแต่คิวถ้าคิวตรงเนี้ยค่อนข้างจะมีคุณภาพอีกประมาณสิบกว่านาทีก็จะลง
อ
ค่ะ
แต่คิว
ืม
ที่มีความมีแก๊สเยอะบางทีเป็นก็คืนหนึ่งวันหนึ่งจะลง
เขาก็จะอยู่อย่าง
อืม
ครับแต่ถ้าไส้เดือนเขาเลื้อยหนี
นี้ก่อน เออ
ค่ะ
แสดงว่าคิวของเราตรงนั้นมีปัญหาแล้วเขาไม่อยู่
อ๋อ แสดงเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาอยู่ไม่ได้
เขาอยู่ไม่ได้ละเขาหนี
ค่ะ
ไอ้แม่พันธุ์ที่เราปล่อยนี่คือใช้ตัวเต็มวัย
ตัวเต็มวัยหรือตัววัยหนุ่มสาว
เออ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะวัยหนุ่มสาวจะได้ปริมาณตัวเยอะแล้วก็วัยเจริญพันธุ์จะดีกว่า
อ๋อ เจริญพันธุ์ไอ้
ครับ
ไอ้มันไซส์ไหนประมาณไหนที่มันจะเป็นไอ้ที่ว่าเราจะคัดไปขายหรือว่าที่
อ่า คือ
ที่ตัวที่ใหญ่เต็มเจริญเติบโตเต็มที่ครับ
ครับ อัน ตัวนี้ก็ก็ถือว่าตัวเต็มวัย
อ๋อ
ตัวอ่าตัวเต็มวัยแล้วก็
ครูคะ
แต่ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกอีกนิดหน่อย
เหรอ
นะครับแต่
นี่ นี่มันก็ยี่สิบห้าเซนแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ครับครับ
เออ เกือบฟุตแล้วเนี่ย
โอ้โหยาวมากเลยค่ะ
ครับ ยังใหญ่ได้อีกนิดหน่อย
เออ
ครู
ครับแต่ถ้าหากว่าตัวประมาณยาวครึ่งนี้ก็จะเริ่มไข่แล้ว
เออ อ๋อ
เนี่ยเขาจะเริ่มไข่
ก็คือว่าถ้าวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะ เขาก็จะได้จำนวนตัวเยอะในหนึ่งกิโลเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ครูวัฒนาคะ น้องแป้งค่ะรู้มาว่าไส้เดือนนะคะเหมือนเขาว่าเป็นสัตว์สองเพศแล้วอย่างนี้เขาผสมพันธุ์กันยังไงอะคะ
ไส้เดือนเป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียวกัน
ค่ะ
อือฮึ
แต่เวลาผสมพันธุ์ต้องผสมข้ามข้ามตัว
ค่ะ
จะผสมในตัวเองไม่ได้
อือฮึ
ครับ
อืม
จะใช้วิธีการสลับผัวสลับหางแล้วก็แลกเปลี่ยนสเปิร์มให้แก่กันไส้เดือนก็จะไข่
อืม
สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า ฟอง
อืม
ทุกทุกตัว เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นจะมีลูกตลอด เพราะเขาจะไข่ตลอดแล้วก็มีลูกตลอด
ค่ะแล้วหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ
อืม อ๋อสแลนใช่ไหม
ปิด
ซาแลน
เป็นแสลงแสลง
โอเคอ่ะ
อ๋อ
คลุมคลุม
เดี๋ยวเอานี้คลุมก่อน
ค่ะ
คลุมฮะ
ก็คือว่า
แล้วเราเราต้องคุมไว้นานขนาดไหนอะคะ
ก็คลุมคลุมตลอดแหละครับ
เราคุมยาวเลยใช่ไหมคุมคุมเดี๋ยวป้องกันแสง
ต้องจาก ยาวเลย อ่า
ค่ะ
ป้องกันแสงความชื้น
นะป้องกันความชื้น
ครับ
แล้วก็ทุกสองวันเรารดน้ำใช่ไหมทุกวันเรารดน้ำ
อ่าสองวันรดน้ำครั้งหนึ่ง ครับ พอนะครับก็จะรดน้ำสองวันรดน้ำก็ลดลดบนนี้เลย
อืมรดไปทั้งสแลนเลย
ไม่ อ่าไม่ต้องไม่ต้องเปิด
อ๋อแล้วศัตรูธรรมชาติมันละพี่เห็นต้องผึงนะตะเน็ตตาคาย
ศัตรูธรรมชาติ มีการนก อันอื่นก็ไม่มีอะไรมากกบเขียด
อืม
แต่ก็ถ้ามากลางคืนระวังงู
โอ
อืมมันมากินกบกินเขียดเขียด
้
มามากินไส้เดือนด้วยกินกบเขียดอ่างูก็กินไส้เดือนแล้วกินกบกินเขียดด้วยบางทีก็ต้องระวังเพราะตะขาบตะขาบก็กิน
เฮ้ยงูนั่นน่ะ เออ เออเออสัตว์
อืมวัฒนาคะสรุปว่าตั้งแต่ที่เราเอาเอ่อขี้วัวค่ะมาลงให้น้องไส้เดือนเนี่ยค่ะ
ต้องระวัง ครับ
ต้องใช้ระยะเวลาค่ะนานเท่าไหร่กว่าที่ถึงจะไปเป็นปุ๋ยได้อะค่ะ
เริ่มแต่กองเล็กครั้งแรกมาจนถึงขั้นจะเตรียมไปร่อนใช้เวลายี่สิบแปดวัน
ค่ะ อืม
แล้วก็
ตีว่าประมาณเดือนหนึ่ง
ตีว่าเดือนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาไปพักรอร่อนเพื่อให้มันแห้งร่อนง่ายขึ้นก็อีกประมาณ
อ๋อ
ห้า ห้าถึงเจ็ดวัน
ห้าถึงเจ็ดวัน
ห้าเจ็ดวัน
ค่ะ
ก็ประมาณสรุปแล้วก็ประมาณสามสิบห้าวัน
แล้วถ้าอย่างนี้เราจะมีตัวที่รอร่อนให้น้องแป้งได้ลองร่อนไหมคะ
มีครับอยู่ตรงนู้นนะ
อืม
ครับ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
อ๋อที่มองเห็นอ่ะน้องแป้งไป
ครับ
อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่อันนี้นะครับที่เป็นเป็นมูลไส้เดือนพร้อมที่จะร่อนแยกตัวออก
ค่ะ
อืม
จากมูลไส้เดือนนะครับ
อืม
อืมอันนี้เอ่อประมาณกี่วันนะคะที่เรามาพักไว้
อ่าดังนั้น อันนี้มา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 ผึ่งไว้แล้วห้าวันเดี๋ยวจะ
แล้วแล้วตัวในนี้มันมีไส้เดือนอยู่ไหมคะ
มีตัวไส้เดือนอยู่มีตัวอยู่แล้วก็ตัวนี้เราสามารถเอากลับไปเลี้ยงใหม่หรือเอาไปขายได้
อืมตอนเราร่อนเนี่ยมันมันจะติดอยู่ในนี้ไหมหรือหรือไงหรือจะร่วงลง
ถ้าเราร่อนตัวเล็กตัวเล็กก็จะร่อนตะข่าย ส่วนตัวใหญ่ก็จะจะหลุดไปทางนู้น
อ๋อ
ถ้างั้นน้องแป้งขอลองร่อนได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
อืมอืมอ๋อเอาใส่เข้าไปโอ้นี่แบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ยเออ
ใช่ใช่ อ่าครับคิดเองทำเอง
เออ เอออ่ะน้องแป้งล้องไหมลูก
โอ ค่ะเดี๋ยวหนูไปตักของหนูมาลองเองเลยค่ะครู
เอออ่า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  โอ้มันก็ร่วงได้ดีนะ
ครูคะครูคะเร็วๆมีตัวด้วยค่ะ
อ่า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 ลูกอ่ะ มีตัวด้วยค่ะ เก่งมากถือว่าวันนี้ผ่านละผ่านละ อ่ะมาหนูมาหมุนมั่ง
นะคะหมุน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครูตักให้
อิชะโอ้โหหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออ
ครับ
ออกไปนะจะไส้เดือน
นั่น <laughs> ถือทำงานได้เร็วนะพี่
<laughs>
ครับ
ถือว่าเออ
โอ
โอเคนะโอ้โอ้นั่นเราก็หมุนไอ้ก้อนใหญ่ร่วงลงโน่นเองเลย
้ ค่ะ
ครับ
โอเคโอเค
ค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เราเอาไปทำอะไรต่อคะ
ได้มาแล้วเราก็เอาไปผึ่งในที่ร่มสักสามวันเหตุผลที่ผึ่งก็คือให้น้ำหนักเบาลงเวลาเราเราจำหน่ายจะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบลูกค้า
ค่ะ อืม
ครับมัน
อืม
อันนี้คือน้องแป้งเอาไปตากแดดก็ได้ใช่ไหมคะ
ตากถ้าตากแดดไม่ไม่ได้ไม่ดีเนื่องจากว่าแสงแดดและความร้อนจะทำให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชตาย
อ๋อก็คือต้องในร่มเท่านั้น
แล้วก็ ในร่มแล้วก็แสงแดดทำให้ธาตุ ธาตุอาหารพืชเช่นไนโตรเจนจะระเหย
อืม ระเหิดออก
ก็จะทำให้
อืม
ระเหิดออก
เสื่อมคุณภาพ
เรื่องตลาดอะพี่
ครับ
ตลาดที่ที่ไอไม่ว่าจะเป็นตัวไส้เดือนหรือปุ๋ยอินทรีย์ของพี่เนี่ยมันมันเอ่อใช้ระบบยังไงครับ
ผมใช้ใช้ระบบสื่อออนไลน์คือใช้ Facebook ในการประสานประสานงานครับโดยตรงเลย
อืม อืม
ค่ะ Facebook นี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
นะครับ วัฒนาเกื้อเรืองฟาร์มไส้เดือน
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เราใช้วิธีการแลกเปลี่ยน
อืม
ก็ตอนนี้ก็ลงมะเดื่อแปลงมะเดื่อก็ได้
อืม
บางทีก็แลกกัน อ่าส่งตัวมันเป็นมะเดื่ออย่างเช่นคุณมงคลคลังมณีร้อยเอ็ดก็ส่งมะเดื่อมา
อืมแลกกับ เอ่อ อืม
ผมก็ส่งไส้เดือนไปให้
ก็อันเนี้ยมันเห็นชัดก็คือว่าบางครั้งเนี่ยการทำกิจการใดๆมันต้องมีต้นทุน
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งต้นทุนที่ไม่ต้องจ่ายออกได้พันไม้เข้ามา
ครับ
แต่เราแลกเปลี่ยนขายโดยการไม่ต้องตีมูลค่าครบถ้วนกระบวนความแล้ว ยังกลัวอยู่ไหมไส้เดือนเนี่ย
กลัวค่ะครู
แล้วไหวไหม
ไหวค่ะ <laughs> แต่ว่านะคะเดี๋ยวว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเรียนรู้กันต่อในช่วงหน้านะคะในช่วงรอบรู้รอบด้านค่ะ
ครับ
ลาบไรเบอรี่ทอดก็ยังมีหัวใจของเราคือข้าวไรเบอรี่อยู่นั่นเอง
ใช่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราเริ่มต้นจากปรุงก่อน เพื่อที่เราจะได้ชิมรสชาติได้ อ่ะชิม ก็ได้แล้วนะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมู
ใส่หมู
ลงไปคลุกเลย
ข้าว
ข้าว ขยำพวกนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ผัก
อืม ประมาณสองช้อน
อ่ะตะไคร้
มะกรูด
มะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอยนะจ๊ะ
นะจ๊ะ แต่คราวนี้เวลาทอดอ่ะเราเวลาเราจะมาปั้นเป็นก้อนได้เนี่ย
อืม
เราต้องใส่แป้งเข้าไปช่วยมันนิดนึง อันนี้เราจะมาเริ่มปั้นกันฟังมันดิจ้ะหยิบมา
ปั้นเลยนะ
พอดีคำ
พอดีคำนะเดี๋ยวลองอันหนึ่ง
แล้วก็ขยำขยำให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้
พอดีคำเราใช่ไหม
คำเรานี่เลยใหญ่มากแล้วเดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุกปั้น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 
เสร็จแล้ว
นี่ ปั้นเสร็จแล้วพอดีคำเหมือนลูกชิ้นเลยเห็นปะ
อือหือ
เดี๋ยวเราก็จะทอดกันแล้วนะคะตอนแรก
ก็ไม่ยากนะพี่เนาะทำอาหารเนี่ย
ไม่ยากยากที่ไหนจับจับใส่ใส่ ง่ายจะตาย และแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับลาบไรซ์เบอร์รี่ทอดนะคะ
สวยงาม
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox Facebook ชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่ช่วงรอบรู้รอบด้านกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนต่างๆในการทำเอ่อมูลไส้เดือนดินกันมาแล้ว แล้วว่าตอนนี้นะคะ ครูวัฒนาพาน้องแป้งมาเรียนรู้เรื่องอะไรต่อคะ
อ่านี่ขั้นเป็นวิธีการที่เราเลี้ยงไส้เดือนดินร่วมกับการปลูกพืชอย่างถาวรเลย คือเรามีพืชแล้วก็มีไส้เดือนอยู่ในในในแปลงปลูกเราเลยนะครับ
อืม
อ่าสำหรับพื้นที่ที่ดินไม่ดี ดินปลูกพืชไม่ได้เช่นดินถมจากดินถมใหม่หรือดินเป็นหินเป็นกรวดเป็นทรายฮะ
ค่ะ
อืม
เราก็ใช้วิธีนี้ วิธีนี้คือการเราก่อก่อบล็อกขึ้นมา
อือฮึ
ค่ะ
ด้วยอิฐบล็อกสูงมาประมาณ สี่สิบ เซน
ค่ะ
สี่สิบ เซนเสร็จข้างล่างเราไม่ต้องเทพื้นปล่อยให้โล่งไว้
อือฮึ
อ๋อ ก็คือยังข้างล่างยังเป็นพื้น
อืม
เป็นพื้นดินดินทั่วไปอยู่
ดินทั่วไปอยู่ ค่ะ
เสร็จแล้วเราเอาขี้วัวที่แช่น้ำแล้วเทไปเลยเทใส่ไป
อืม
เทไปประมาณสูงให้สูงประมาณ ยี่สิบ เซน
ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน
โอ
พอสูง ยี่สิบเซนแล้วเราก็ใช้กากตัวนี้ที่เหลือจากการร่อนแยกตัว
้
อืม
ไส้เดือนฮะมันจะมีทั้งตัวไส้เดือนขนาดเล็ก
อืม
มีไข่อะไรต่างๆเยอะเลย
อืม ค่ะ
เราก็เททับ
เทเข้าไป
เททับแล้วก็ฟางคลุม
ค่ะ
อืม
คลุมเพื่อไม่ให้ร้อน
อืม
แล้วก็รดน้ำเยอะๆรดน้ำที่แฉะมากๆ
ให้ชุ่มเลย
ให้ชุ่มเลย
อืม
รูปเลย พอหลังจากนั้นประมาณ สิบ วันตัวไส้เดือนก็จะเริ่มเกิดเริ่ม
โอ
กินเป็นปุ๋ยแล้ว
้
เราก็ทำชั้นที่สองเหมือนเดิม
ค่ะ
เราจะทำถึงสี่ชั้น
อืมก็มีกรอบมีกรอบเวลาของมันมีกรอบเวลาในช่วงที่เนี่ยที่ว่าจะได้สี่ชั้นก็ก็สิบวัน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 ก็สี่สิบ
อ่าอ่า อ่า สิบครับ
มีเอ่อสี่สิบกว่าวันเกือบ
สี่สิบ
อ่า
เกือบที่ว่าประมาณเสร็จสมบูรณ์
ตีให้สองเดือน
ประมาณสองเดือน
อ่า ก็ปลูกต้นไม้ได้
ปลูกต้นไม้ได้เลย
แล้วอย่างขั้นตอนนี้ค่ะ เรามีข้อเอ่อควรระวังอะไรบ้างไหมคะ
ข้อควรระวังก็คือถ้าฟางคลุมก็มีข้อดีอย่างการนกที่จะมา กินไส้เดือน
ค่ะ
อืม
ครับ ก็ไม่เท่าที่ทำมาเนี่ยที่ทดลองมาแล้วไม่ยังไม่จะไม่เจอปัญหา
ตรงเนี้ยพี่เป้าหมายก็คือในบล็อกเนี้ยคือทำในเรื่องของเลี้ยงปลูกมะเดื่อ
ใช่ปลูกมะเดื่อฝรั่ง
อืม
นะครับพอจะปลูกมะเดื่อฝรั่งเราก็ร่วมกับไส้เดือนในนี้เลย
อ่า
อ่า
อืม
คือจะอยู่เนี่ยคือให้ให้ให้เกื้อกูลกันแล้ว
อยู่ในนี้กัน ให้เกื้อกูลกันเลย
ครับผม
เราก็จะสร้างระบบนิเวศด้วยการจะเอากบเข้ามาเลี้ยงด้วย
เออ
อ่าใช้
ไม่ อย่างเงี้ยเหรอมันก็มันก็ไปออกมาสิพี่เนี่ย
อ่าจะสร้างเป็นเป็นโรงเรือนเรียกเรียกชาวบ้านเรียกว่ากางมุ้ง
อื
อ๋อเป็นกระเอ้ยเป็น
กางมุ้ง
ม
เป็นพลาสติกหรือเปล่าข้างบนอ๋อ
พลาสติกอ่าเป็นกางมุ้งที่แบบที่เขาปลูกเมลอนเนี่ย
อ๋
อ๋อเป็นโรงเรือนที่
แบบ
อ
พลาสติกเป็น greenhouse
ไป greenhouse
อ่า
Greenhouse
อ่า
greenhouse
<laughs>
greenhouse
greenhouse เออใช่ใช่
อ่าแล้วก็กบออกไม่ได้
อืมก็คือว่าอาหารกบก็คือไส้เดือน
ครับและ คือไส้เดือน
ค่ะ
แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันต้นมะเดื่อก็จะมีปุ๋ยจากกบแล้วก็ไส้เดือนด้วย
อืมถ้าเกิดว่ามีแมลงแมลงแล้วกบช่วยดูแลอีก
กบก็ช่วยกิน
อืม
อ
หนอน
ื
อาจจะมีทุกหนอนอะไรที่มากับขี้วัวเงี้ยอ่า
ม
อ่าฮะ
กบก็จะได้กิน
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ
ใช่
นะครับเดี๋ยวจะสาธิตการปลูกปลูกให้ให้ให้ชม
อืม ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ว่าครบสี่ชั้นแล้ว
ใช่ครับ
ปลูกเลยไหมเนี่ย
ปลูกเลย
ค่ะ
เอออ่ะเอางั้น
อ่าปลูกเลยครับคนละต้นครับ
อ่ะอันนี้นะคะ
มีไส้เดือนด้วยนี่
ค่ะ ว้า
<laughs>
คว่ำเลยค่ะ
<laughs>
เด็กเด็กเกษตรน้องแป้งเอ้ยมันทำอะไรมันคล่องแคล่วเห็นไหม
แล้วนี่คือคือขี้วัวนี่ก็ใส่ไปเอาให้ไส้เดือนกินอีก
อืมค่ะ
อืม อืม
อ่าให้ไส้เดือนกิน
อืมเห็นไหม
อันนี้ของครูสุกรรณ์ใช่ไหมคะ
อันนี้ใส่นั่นนี่เลยอันนู้นอันนู้นจะค่อยใส่ทีหลัง
อ๋ออันนี้นะคะ
เทได้เลยเทได้เลยครับ
อืมเอาตัวโน้นให้เสร็จเลยลูกนี่โอเค
อ่าเทหมดเลยครับเสร็จแล้วเอาฟางคลุมไว้
ค่ะ
ความความชื้น ทั้งความชื้นแล้วก็จะได้เป็นร่มให้ไส้เดือน
อืม
พอฟางมันเปื่อยไส้เดือนก็จะกินฟางเป็นอาหาร
ค่ะ
เออได้เป็นเซลลูโลสด้วย
ว้า
ครับ
อืม
ค่ะ ตอนนี้น้องแป้งก็อยากให้ครูวัฒนาค่ะ ช่วยแนะนำเกษตรกรหน่อยค่ะ ว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญในการปรับปรุงนะคะบำรุงดินด้วยไส้เดือนดินนะคะ
ครับที่เนื่องจากว่าตอนนี้การปรับปรุงบำรุงดินวิธีที่ง่ายและประหยัดสุดคือการใช้ไส้เดือน ในขณะที่เกษตรกรเราเนี่ยยังใช้สารเคมี สารเคมีที่พ่นลงไปสู่สู่ดินเนี่ยทำให้สิ่งมีชีวิตในดินตาย
อืม
ไส้เดือนจุลินทรีย์ตายทำให้ดินตายไปด้วย
อ
อืม
ก็ต้องใช้ไส้เดือนในการไปพลิกพลิกฟื้น
ืม
อืม
นะครับ อยากต้องการให้เกษตรกรแนะนำไปใช้
ค่ะ
ไปใช้ในครอบครัวของตัวตัวเอง
อืม
นะในการที่จะสร้างสร้างดินสร้างสิ่งแวดล้อม
อืม
อืม
ให้ให้เป็นดินที่มีชีวิตขึ้นมา
ครูจะย้ำอยู่ตลอดว่าการทำเกษตรทุกเรื่องขึ้นกับดินมันต้องทำดินให้มีชีวิต
ค่ะ
เพราะนั้นเราบอกอยู่ตลอดว่าดินไม่ดีแก้ได้แต่จะแก้ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่คนคนเหล่านั้นแสวงหาความรู้หรือเปล่าเราก็พยายามจะหาความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตพืชไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบำรุงดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอารักขาพืชอยากให้ทุกคนสามารถอ่านตัวเองแล้วทำองค์ความรู้เฉพาะให้ได้
ค่ะและในวันนี้นะคะน้องแป้งแล้วก็คุณผู้ชมก็ได้รับความรู้ดีๆมากมายจากครูวัฒนานะคะรายการเรามีเสื้อชาวยุคใหม่มอบให้ด้วยค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่ค่ะ
อ่า
เอ อเออพอดีเลยพอดี
ครับพอดีเลย
วัดไซส์เลยพี่
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขอบคุณครูวัฒนามากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
พี่ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะติดตามชมรายการชาวนายุคใหม่ย้อนหลังนะคะเข้าไปที่ Facebook หรือ YouTube ค่ะพิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ก็จะเจอเลยถ้าเกิดว่ามีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการเกษตรนะคะก็ส่งข้อความนะคะมาถามเราได้ตามนี่นะคะรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะและถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความรู้สาระดีแบบนี้ต้องติดตามชมรายการชาวนายุคใหม่ค่ะเพราะรายการชาวนายุคใหม่เป็นรายการที่ทุกคนต้องดูนะคะดูแล้วก็มาช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วอย่าลืมนะคะดูช่องห้ากดหมายเลขหนึ่งกับรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่ สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดีคัรับ
บ
่ะ
ไส้เดือนเป็นสัตว์อัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวเขาเองก็จะการชอนชัยไปเนี่ยก็เท่ากับการพลิกฟื้นดิน
ค่ะ
แต่ขณะที่ชอนชัยไปก็จะมีจุลินทรีย์ที่ประโยชน์หลุดอยู่กับดิน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกินอาหารแล้วก็จะถ่ายมูลออกมา
อืม อืม
เจ้ามูลไส้เดือนเนี่ยจะมีธาตุอาหารพืชค่อนข้างสูง และมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชมากนะครับ สิ่งพวกนี้จึงมีประโยชน์ช่วยพลิกฟื้นดินที่ตายอะไรให้กลับคืนมาได้
อืม ค่ะ